ปกติเลยนะคะ เวลาเช็คของเราเนี่ย เราจะรื้อตั้งแต่คานเครื่องเกียร์ท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใช่ช.ด่านช้างกรุ๊ปหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ หรือช.ด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะ
ครับขอสอบถามรถหน่อยครับ
ค่ะรุ่นไหนคะ
สนพอดีสนใจรถไถฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์ครับ
เพาเดียวหรือสองเพาคะ
อ่าสองเพลาครับ
สองเพาค่ะหน้าอะไรจ๊ะ
เป็นคาน่าคาราโลเกกลางครับ
ค่ะหน้าคาราโลเกียร์กลางเลยนะคะ
ครับ
ไม่มีตู้แอร์ได้นะคะ
ไม่มีตู้แอร์ครับ
โอเค ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นรถเก่านอกนะคะ เป็นเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือลูกค้าทราบหรือเปล่าจ๊ะว่าเช็คยังไงอะ
อืมไม่ทราบครับคือเก่านอกนี่คือยังไม่เคยใช้ในไทยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ยังไม่เคยใช้ในไทยเลยนะคะ เขาเรียกว่าเดิมๆ แต่ทีนี้ของเรามันเป็นเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ใช่แค่เก็บรั่วซึมอย่างที่ลูกค้าอาจจะพอทราบมา ขออธิบายก่อนละกันนะคะว่าปกติเลยนะคะ เวลาเช็คของเราเนี่ย เราจะรื้อตั้งแต่คานเครื่องเกียร์ท้ายนะคะ ซึ่งคานเนี่ยเรารื้อรื้อทั้งหมดนะคะ เครื่องนี่คือตีปอกนะคะ ฟิตใหม่เลยนะจ๊ะ run-in เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ โดยเฉพาะเครื่องนะคะ เกียร์ก็รื้อใหม่นะคะ ท้ายก็รื้อใหม่นะคะรื้อน็อตทุกตัว หรือน้ำมันทุกหยดนะคะ น้ำเปลี่ยนใหม่ให้หมดจดนะจ๊ะ นี่คือสไตล์ของเรา คลาสเนียบลูคลาสสิกสไตล์ผู้เรียนกิจสไตล์ช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ ถ้าเคยได้ยิน แล้วก็เราจะต้องเช็คด้วยนะคะว่าสองเพลาเข้าได้ไหมเครื่องโอเคหรือยัง ปั๊มเราก็ต้องส่งไปเช็คนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าไปทำสีหางก็ต้องลองยกดูว่าได้ไหม เสร็จปั๊บเราก็ส่งเราก็ทำทำสีนะคะทำสีเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาเก็บรายละเอียด แล้วก็ต้องถึงจะเดินไฟทั้งคันนะคะทำสีใหม่เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึงทำสีใหม่เนี่ยเราจะเป็นลักษณะที่ว่าเราต้องลอกสีก่อนนะคะ สีเดิมๆก่อนนะคะ แล้วก็เป็นเรียกว่าเอ่อรองพื้น
อ๋อไม่ได้พ่นทับ
อ่าไม่ได้พ่นทับเป็นรองพื้นนะคะแล้วก็เป็นสีจริง
อืม อืม
ส่วนยางกับอุปกรณ์มีไหมต้องมีนะคะ ก็คือตัวนี้โดยโดยเซ็ตรถเช็คปกตินะคะ จะได้ยางใหม่แล้วก็กระทะใหม่หน้าหลังไปเลยนะคะ เราจะได้ไซส์ สามสิบ นะจ๊ะ บางคนใหม่นะคะ หลังคาไฟเบอร์ใหม่ ตัว หกสี่ศูนย์ ที่ลูกค้าถามเนี่ย มันจะเป็น สี่สูบนะคะ นอกจากได้ยางใหม่กระทะใหม่แล้ว ด้วยตัวรถที่พอเป็นชุดใหม่เนี่ย เราจะให้เวทล้อหลังไปด้วยนะคะข้างละสองก้อน ก็จะเป็นทั้งหมด สี่ ก้อนเพื่อกันกันล้อฟรีนะจ๊ะ หลังคาไฟเบอร์พร้อมอย่างที่ถามเพราะมันไม่ใช่ตู้แอร์จ้ะถ้าเป็นกรณีตู้แอร์มันจะเป็นลักษณะต้องทำตู้แอร์ใหม่ก็จะคนละอีกแบบหนึ่ง
อ๋อถ้าถ้าผมเปลี่ยนใจเป็นเอาตู้แอร์นี่มันก็เช็คใหม่ด้วยเหรอครับถ้าผมจะเอาเป็นเกียร์สิบสองแทนเงี้ย
ถ้าถ้าเป็นถ้าเกียร์สิบสองจะมีตู้แอร์ได้ค่ะ ตู้แอร์ก็ต้องเช็คใหม่ค่ะเดินไฟทั้งคันพร้อมแอร์เย็นๆไปเลยจ้า
ตู้แอร์นี่เช็คใหม่ถึง ตู้ที่มาจาก
รื้อออกมาทีละชิ้นเลยค่ะตู้มาจากนอกค่ะ
จาก จากนอกใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็คือรื้อมาใหม่
อ๋อ
เก็บงานใหม่ค่ะ
อืมครับ ไอ้ที่ผมเคยได้ยินแบบช.ด่านช้างกรุ๊ปนี่มันมีสามบริษัทนี้มัน คือบริษัทไหนบ้างครับแล้วก็อยู่ที่ไหนด้วยฮะ
บริษัทช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ต้องระวังโดนแอบอ้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะสามบริษัทที่เคยได้ยินก็คือตอนนี้ก็คือบริษัทหลักนะคะ ก็คือบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะ แล้วก็บริษัทไทยนิพนธ์จำกัด แล้วก็บริษัท ซี เอช ไอ เอ จำกัดนะคะ
ครับ
ซึ่งสามบริษัทนี้ตอนนี้อยู่ที่เดียวกันแล้วค่ะ อยู่ที่อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอที่ติดกับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยนะคะ เป็นอำเภอที่มีเขื่อนกระเสียวนะคะ
อ๋อก็คือสามบริษัทเนี้ยตอนนี้คืออยู่ที่เดียวกันไม่ได้เป็นแยกสาขาใช่ไหมครับคืออยู่รวมกันนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้แยกสาขาอยู่ถูกต้องค่ะ
อ๋ออยู่รวมกันนะฮะแล้วเปิดเปิดวันไหนมั้งครับเนี่ยอืมเดี๋ยวจะเข้าไปดู
เปิดนะคะจันทร์ถึงจันทร์ถึงเสาร์นะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ โดยปกตินะคะ ถ้ามีวันหยุดเนี่ยทางแฟนเพจ Facebook เราเข้าไปดูได้นะคะ เขียนว่าขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ เขาจะมีประกาศว่าเอ้ยพรุ่งนี้อาจจะหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กรณีพิเศษเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
อ่า
ทางนี้นอกจากว่าเอ้ยผมมี Facebook และ YouTube แล้วแล้วก็เบอร์โทรแล้วมีช่องทางติดต่อทางอื่นอีกไหมครับ
เราก็จะมีส่วนมากนะคะจะแนะนำให้ติดต่อกันทาง Facebook นะคะ เพราะว่าเราจะมีเขาเรียกข้อมูลกองกลางอยู่ใน Facebook นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะเอ้ยแวะไปเจอกันให้หายคิดถึงเนี่ย ไอ จี เราก็มีนะคะ TikTok เราก็มีจ้ะ
อ๋อโอเคครับครับถ้าไงเดี๋ยวผมผมแวะไปดูครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะอ้อแล้วก็แนะนำนะคะใน
ครับขอบคุณ
YouTube อ่ะให้ไปดูได้อีกทีนะคะ
ครับ
บอกว่าหรือเช็คยังไงนะคะว่าหรือจริง
ครับ
แต่ถ้าถามว่าอยากรู้ไหมว่ารื้อจริงยังไงต้องเข้ามาที่ช.ด่านช้างนะคะ ว่าเรารื้อจริงทำจริงยังไง เจอกันนะคะ
ครับครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับครับขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แบบนี้ต้องหาเวลาว่างไปดูแล้วไปที่ช.ด่านช้างอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีไปดูว่าเขาเช็ครถยังไง ไปพบกันดีกว่า
ระวังนะคะ ระวังโดนแอบอ้างนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียว เราอยู่กันที่นี่เท่านั้นนะคะ บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะ หรือช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ อีกสองบริษัทก็คือบริษัทไทยนิพนธ์จำกัด และบริษัท ซี เอช ไอ เอ สองห้าสี่หก จำกัดเท่านั้นนะคะ เราอยู่ที่นี่เท่านั้นนะคะ บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดค่ะ อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี ฝากด้วยนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียว ช.ด่านช้างกรุ๊ปค่ะ